สัทยา สัทยา เขาไปไหนตั้งแต่เช้านะ
พบว่ามีอาการแทรกซ้อนในการตั้งครรภ์ของคุณมาฮินะคะ หมออยากจะแจ้งให้ทราบตั้งแต่วันก่อนแล้วค่ะ แต่ว่าคุณมาฮิห้ามเอาไว้ เธอบังคับไม่ให้หมอบอกคุณนะคะ เธอบอกว่าเธอจะยอมเสี่ยงเอง
นี่มันโง่มากเลย ทำอย่างนี้ไม่ได้นะหมอ ไม่ว่าเธอควรจะตั้งท้องต่อหรือเปล่าเธอไม่มีสิทธิ์ตัดสินใจคนเดียวเธอจะเสี่ยงชีวิตตัวเองไม่ได้นะหมอทำไมไม่รับผิดชอบเรื่องนี้เลยทำไมไม่บอกผมล่ะหมอ ไม่ได้นะหมอ สำหรับผมเนี่ย ชีวิต ชีวิตของมาฮิสำคัญที่สุดนะถ้ามาฮิเป็นอะไรไป ผมไม่มีทางยอมแน่นอนเราค่อยมีลูกทีหลังก็ได้นี่ ผมคิดถึงมาฮิก่อนอยู่เสมอ
หมอต้องขอโทษคุณด้วยนะคะ เพราะว่ามันไม่ง่ายแบบนั้นเลยค่ะ ถ้าหากว่าคุณมาฮิทำแท้ง เธอจะไม่สามารถมีลูกได้อีก
อืม ไม่เป็นไร แบบนั้นก็ช่างสิ อย่างที่บอกนะ มาฮิสำคัญที่สุดไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามผมเลือกมาฮิอยู่แล้วนะหมอ
โอเคค่ะ
ผมจัดการเอง ดู ดูแลมาฮิด้วยนะหมอ
โอ้คุณท่านคะปิดหนังสือพวกนี้เถอะ
หืม
ฉันจะแนะนำชื่อแจ๊สฮันนี่
โอ้โห
บัชชา
โอ้โหพระเจ้าชื่ออะไรของเธอเนี่ย ฉันน่ะ
อืม
แนะนำชื่อให้เองจะดีกว่าถ้าหากว่าเป็นผู้ชายชื่อว่าดีปัก แต่ถ้าหากว่าเป็นผู้หญิงชื่อว่าเมามันวามิสตี้ชอบหรือเปล่าล่ะคะ
เฮ้ย นี่หยุดเลยชื่อโหลมาก
ฮะ
สองคนเนี่ยทะเลาะกันอยู่นั่นแหละเราควรจะเลือกชื่อที่ไม่โหลสิควรจะเลือกชื่อที่ทุกคนเรียกได้ทุกคนมันจะได้ติดหูไง
อืม
ต้องเป็นชื่อที่ทุกคนจำง่ายด้วยนะ
เช่นอะไรล่ะคะ
ก็เช่นเออ เออ เอออย่างเช่นเออราชไง
หืม
คุณคุณ
อืมเคยได้ยินไหมชื่อนี้ ชื่อดีนะ
คุณคุณแต่ไม่เคย
อะไรนะ ไม่เคยเหรอ
ไม่อะค่ะ
โอ้โหไม่อยากจะเชื่อเลยซิมรานน่ะเคยชอบชื่อนี้มากนะเธอบอกว่า ก็ดูว่าเธอพูดเพื่อเอาใจฉันเฉยๆนะ
เออซิมรานเข้าใจผิดนั่นแหละ
อ๋ออะไรนะ
อย่านอกเรื่องค่ะเราต้องคิดชื่อของเด็กนะ
อ๋อใช่ใช่ใช่
เอออ๋อใช่เชนกี
โอ
อี
้
ซูฮัสเป็นไงล่ะดีกว่านะ
โอ้
รากินีฮ่าฮ่า
เออเออนี่เดี๋ยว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  นี่จะบอกให้นะเลิกทะเลาะกันแบบนี้ได้แล้วสองคนเนี่ยไม่เคยหยุดทะเลาะกันเลยทำตัวเป็นสัตว์ป่าไปได้เดี๋ยวก็โดนจับไปเข้าสวน
โอ้ย
โอ้โห
สัตว์กันพอดีหรอกทั้งคู่เนี่ยอย่าลืมสิว่าเราตั้งชื่อตามใจไม่ได้นะ ต้องถามพ่อแม่เขาก่อนสิว่าอยากได้ชื่ออะไรให้เขาเป็นคนตัดสินใจเอง
คุณท่านพูดเข้าท่าก็งานนี้ล่ะค่ะ
อันไหนคิดชื่อดีๆสิ
เออเออ
โอ้พูดถึงพ่อแม่เด็กแม่ก็มาแล้ว <laughs> อ้าวนี่มาฮิ มานี่มามานี่มานี่
อ้ามามา
นี่เรากำลังเอ่อ คิดชื่อเด็กกันอยู่นะ เราจะคุยเรื่องส่งเด็กไปโรงเรียนไหนด้วย <laughs> อะไรสำคัญกว่ากันล่ะชื่อกับโรงเรียน <laughs> ใช่ไหม ไม่ต้องห่วงนะทั้งชื่อทั้งโรงเรียนเราจะช่วยกันคิด เราแค่แนะนำเฉยๆนะ <laughs> มาหิลูก
มาฮิมีอะไรเหรอ เอานี่
อ้าว เออมาฮิ
อันนี้ปายาน
อืมอืม
เป็นอะไรมาหิเป็นอะไร
เออ เปล่าหรอกเธอคงจะ อารมณ์หงุดหงิดหน่อยนะเออ ฉันขอตัวก่อนนะ
โอ้อย่างนั้นเหรอ
เอาเถอะนะเอาอย่างนี้เราจะคุยเรื่องชื่อกันไม่หยุดเนี่ยแล้วตอนนี้ฉันก็หิวมากแล้วด้วย
สุเรศมาดิ
สัทยา เขาตะโกนทำไม
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
นั่นน่ะสิ
เนี่ย
นี่เก็บไว้เอาไป
โอ้ครับ
นี่ด้วยนะไปเก็บไว้ในห้องเก็บของให้หมดเลย อันนี้ด้วยนะอันนี้ด้วยตรงนั้นด้วยเก็บให้หมดเลยนะ
ทำอะไรเนี่ยฮะ ทำอะไร
ทำอะไรนะสัท
บนโซฟานี่ก็เอา
นะ
ยา
ไปด้วย
นี่
สัท
นี่จะ
อ้าว
ยา
บ้าหรือไง
เอาไปให้หมด
นี่
เนี่ย
เลยเอา
ทำอะไรเนี่ยฮะ
เอาไปให้หมดเลยเอ่อภาพที่เอามาฮิตด้วยนะเอาไปเก็บเลยนะไปเก็บให้หมดไปเก็บในห้องเก็บของนะ
เอานี่สัทยาฟังก่อนสิ นี่เธอทำอะไรน่ะ เราจะมีลูกด้วยกันนะเธอรู้ไหม เธอจะโยนทุกอย่างทิ้งทำไมเธอเป็นอะไรไปเหรอ
แล้วเธอต้องแลก กับอะไรบ้างล่ะมาฮิคิดว่าฉันไม่รู้เหรอ คิดว่าฉันตาบอดหรือไงล่ะ คิดว่าฉันไม่เข้าใจอย่างนั้นเหรอ เธอจะเสี่ยงชีวิตตัวเองทำไม จะฆ่าตัวตายอย่างนั้นเหรอ ทำไม เพื่ออะไรล่ะ เพื่อฉันอย่างนั้นเหรอ เธอคิดว่าถ้าไม่มีเธอ ถ้าไม่มีเธอฉันจะอยู่ยังไงกันเล่าลองคิดบ้างสิมาฮิ ฉันจะทนฟัง ลูกของเราร้องไห้ได้เหรอ คิดว่าฉันจะมีความสุขเหรอตอนเธอจากไปอ่ะ เธอคิดอะไรของเธออยู่เนี่ยมาฮิ
นี่เขาพูดอะไรของเขาเนี่ยไม่เข้าใจเลย
ฉันบอกเธอเอาไว้เลยนะ ถ้าฉันยังไม่ตาย ฉันไม่ยอมให้เธอเนี่ย ทำแบบนี้แน่นอน
บอกเรามาว่านี่มันอะไรกันปิดบังอะไรเราอยู่
ได้ จะบอกเองหรือจะให้ฉันบอก ทำไม เธอต้องกล้าเสี่ยงชีวิตตัวเอง แต่ทำไมไม่กล้าบอกความจริงกันเล่า ความจริงก็คือ มาฮิสุขภาพแย่หลังจากท้อง เธออาจจะตาย หลังจากที่คลอดลูกออกมา และไม่ใช่แค่นั้น ถ้าเธอทำแท้งเนี่ย เธอ เธอจะมีลูกไม่ได้อีก
สัทยาฉันไม่สนใจนะ ฉันอยากจะยอมเสี่ยงฉันไม่สนใจอะไรทั้งนั้น
ใครให้สิทธิ์เธอทำแบบนั้นกันล่ะมาฮิ ฮะ เธอคือชีวิตของฉันน่ะฉันมีสิทธิ์ในตัวเธอฉันตัดสินใจได้เหมือนกันฉันเป็นเหมือนชีวิตของเธอฉันมีสิทธิ์ในการเลือกเหมือนกันนะฉันเป็นพ่อเด็กฉันเป็นสามีเธอฉันมีสิทธิ์ออกเสียง ทำไมไม่ถามกันเล่า ฉันตัดสินใจแล้วนะถ้าฉันยังไม่ตายห้ามทำอะไรแบบนี้ เธอไม่มีสิทธิ์คิดเองแบบนี้นะเธอทำแบบนี้ไม่ได้นะเธอต้องถามฉันก่อนเข้าใจไหม เข้าใจแล้วนะ
ขอโทษทีนะสัตยา แต่ว่าฉันจะไม่ยอมทำแท้ง ไม่มีทาง
มัวยืนทำอะไรล่ะเอาของไปเก็บสิ
มาฮิ
ไป
นี่หมาฮิเข้าใจที่สัทยาพูดหน่อยนะ เขาน่ะเป็นสามีของแกนะ แล้วแกน่ะจะเสี่ยงชีวิตไปทำไมกันล่ะฮะ นี่อย่าใช้อารมณ์สิ แกห่วงลูกตัวเอง แต่สัทยาน่ะ ก็เป็นห่วงแกมากเลยนะ นี่ถ้าไม่เข้าใจแล้วก็ลองมองในมุมเขาดู เขามีสิทธิ์นะ เชื่อแม่เถอะนะ
แม่คะหนู
โอ้พระเจ้า สัทยา ไม่ สัทยา
มาฮิ มาฮิ
สัทยาโอ้โอ้พระเจ้า
มานี่นะ
ระวังนะระวัง
มาฮิ
นี่
มาฮิ หมอ
หมอแนะนำว่าควรต้องทำแท้งนะคะ ไม่อย่างนั้นชีวิตของมาฮิจะเป็นอันตรายค่ะ อาการแทรกซ้อนอาจเกิดขึ้นได้เสมอเลยนะคะ
ไม่เป็นไรหมอ ลงมือเลย อย่าให้มาฮิต้องเสี่ยงอันตรายนะ ไม่ต้องคิดมากหมอทำตามที่ผมบอกผมไม่ยอมเสี่ยงเด็ดขาดแน่นอน
ได้เลยค่ะ
ฉัน ไม่ทำแท้งสัตยา
ฉันเปลี่ยนยาไปแล้ว ชีวิตของเธอกับความรักของเธอ มันก็จะต้องเปลี่ยนไป ทุกอย่างจะเปลี่ยนไป มันสายไปแล้วมาฮิ เพราะยาที่เธอกิน จะทำให้เธอเลือกได้แค่ตัวเองหรือว่า จะเลือกแค่เด็ก และอีกไม่นานนี้เธอจะเสียเลือดเธอต้องตัดสินใจ ไม่ว่าเธอจะเลือกอะไร มันก็จะทำให้เธอนะ กับสัตยาจะต้องเลิกกันเธอกับสัตยาไม่มีทางที่จะเข้ากันได้และนี่มันคือชัยชนะของฉัน ฉันจะได้แก้แค้น คอยดูแล้วกันนะหมาฮิยังไง ฉันคนนี้ จะต้องเป็นผู้ชนะ
มาฮิขอละทำแท้งเถอะนะ ฉันไม่อยากเสี่ยงอะ เธอจะมาเสี่ยงชีวิตตัวเองไม่ได้นะถ้าเกิดอะไรขึ้นกับเธอเนี่ยฉันไม่ให้อภัยเธอแน่เลยฉันไม่มีทางให้อภัยแน่ ไม่มีทาง แล้วแต่เธอเลย
มาฮิมันอันตรายมากนะ อย่าวางใจนะ ไม่ใช่เราไม่รักเด็กแต่ว่าแกแก แกสำคัญกับเรามากกว่า
เราจะต้องรีบเอายานี่ให้นางมาฮิซะ หลังจากที่มันกินยาพวกนี้ อาการมันก็จะแย่ลง แล้วถ้าเราเน่ะไม่ให้ยาให้ตรงเวลาแล้วก็ หมออาจจะรู้ว่ามีอะไรแปลกๆก็ได้ และมาฮิ ไม่ได้มีอาการแทรกซ้อนจริงๆฉะนั้นเราต้องเอายาให้นางมาฮิให้ได้ เราแอบไปเปลี่ยนผลตรวจของมาฮิได้แล้ว ไม่มีใครที่สงสัยเราแน่นอนยังไงมันก็อยู่ในกำมือของเราแน่นอนเลยล่ะ เออคุณคะนี่คือผลตรวจของคุณมาฮินะคะ
ฮัลโหล โอเคค่ะ เดี๋ยวออกไปเดี๋ยวนี้แหละค่ะ เดี๋ยวไปเดี๋ยวนี้นะคะ
มาฮิ ฉันเป็นคน ที่จะเอายาเนี่ยแหละไปให้เธอเอง
ไม่ใช่นะมาฮิ เธอน่ะจะต้องดูแลตัวเองก่อน กินอะไรหน่อยสิ
นี่กินอะไรหน่อยเถอะนะ กินหน่อยเถอะ
ขอร้องล่ะ
อะไรกัน เธอไม่กินเลยเหรอ อาจารย์ให้ผมล่ะ เป็นอะไรแล้วอย่าทำให้คนอื่นลำบากใจสิทำไมไม่กินอาหารล่ะนี่โกรธตัวเองหรือว่าโกรธฉันกันแน่เนี่ย ถ้าเธอโกรธฉันน่ะก็ทำร้ายฉันสิ ทำไมจะต้องทำร้ายตัวเองด้วยเล่า นี่บอกเลยนะ กินอะไรหน่อยสิเพื่อลูกของเราอะ เธอบอกเองนี่ว่าอยากจะมีลูกอะเธอทะเลาะกับฉันเพื่อลูกไม่ใช่อย่างนั้นเหรอ ถ้าไม่เห็นแก่ตัวเอง ก็เห็นแก่ลูกของเธอนะ กินสิมากินเลย เอาสิ นี่คิดเหรอ ว่าฉันไม่รู้ว่าเธอต้องการอะไร และรู้ไหมว่าฉันต้องการอะไร ฉันอยากให้เธอเนี่ย สบายดี แข็งแรง แล้วก็มีความสุขฉันอยากให้เธอมีความสุข นั่นแหละที่ฉันต้องการ เชื่อฉันสิ ความสุขของเราเนี่ย ไม่มีทางขึ้นอยู่กับอะไรอื่น
นี่ปายาน คารันเวียกับมาฮินะ สองคนรักกันมาก พวกเขาขาดกันไม่ได้ ไม่ว่ายังไงก็ตาม ไม่ว่าพวกเขาจะทะเลาะกันแค่ไหน นี่ฟังนะความสุขมันก็เรื่องหนึ่ง แต่ว่า เราไม่รู้ว่ามันจะอยู่นานแค่ไหน ฉันไม่เข้าใจว่าทำไม ทำไมหลานๆฉัน ต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วย
นี่เธอเป็นใครกันน่ะ แล้วนี่เธอใส่หน้ากากทำไมกันเนี่ย ฉันกำลังถามเธออยู่นะ
คือว่าฉัน
ตอบคำถามที่ฉันถามมาเดี๋ยวนี้ ทำไมไม่พูดจา ถอดหน้ากากออกมา
คือ เออ
เธอมาจากวอร์ดไหน
เออคือฉันฉัน
ตอบมาสักทีสิ
นี่คุณหมอคะ
ว่าไงคะ
คุณหมอคะช่วยมากับเราหน่อย
ได้เลยค่ะ ไปจากที่นี่ซะ
โอเคค่ะ
กลับไปที่วอร์ดของเธอ
เออคุณหมอคะมากับฉันฉันมีเรื่องอยากจะบอกนะคะ
ได้เลยค่ะ
คือว่า คือว่าฉันอยากจะบอกว่า หนูรู้นะคะว่าแม่น่ะโกรธหนูมาก แต่ว่าแม่ช่วยเข้าใจหนูหน่อยได้ไหม ที่หนูทำแบบนี้ ก็เพื่อครอบครัวของเราทั้งนั้นเลย เพื่อลูกของหนูแล้ว หนูยอมตายได้เพื่อพวกเขา หนูจะฆ่าเขาได้ยังไงกัน หนูเป็นแม่คน หนูจะฆ่าพวกเขาได้ยังไง